ความสวยโบเมลดาทำกระทิงขุนณรงค์เขินจนเก็บทรงไม่อยู่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักที่ได้มีโอกาสมาเจอกันโดยบังเอิญในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ช่วงครอบครัวบันเทิงออนไลน์สำหรับกระทิงขุนณรงค์และโบเมลดาที่ต่างก็มาโปรโมทผลงานตัวเองโดยกระทิงมากับเพื่อนๆแก๊งอ้ายข่อยฮักเจ้า ส่วนสาวโบมาเดี่ยวๆโปรโมทเพลงเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตอย่างแฟนผมน่ารักแต่แล้วดันมีเรื่องทำให้เหล่าชาวโซเชียลได้อมยิ้มกับความเขินอายของหนุ่มกระทิงซะแล้วหลังโบต้องมาสอนเดอะแก๊งไอ้ข่ายข่อยหอกเจ้าแดนเพลงตัวเองซึ่งดูเพื่อนๆคนอื่นๆก็อาการปกติกันทุกคน แต่คนที่เก็บทรงไม่อยู่ดันเป็นกระทิงที่เขินเขินอายอายทำตัวไม่ถูกเล่นเอาแฟนๆเห็นแล้วต้องแซวเช่นมีอาการเขินมีอาการเลิกหลักกระทิงเขินจริงๆเขินจนไปไม่ถูกส่วนสูงคือได้เลยเคยแอบคิดนะว่าอยากให้มีละครคู่กันทำไมกระทิงต้องเขินขนาดนั้นห้าร้อยห้าสิบห้าและอื่นๆซึ่งผ่านมาหนึ่งวันหลังโบเมลดาปล่อยเพลงแฟนผมน่ารักขณะนี้มิวสิกวิดีโอใน YouTube ยอดวิวทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้านแล้ว โดยเมื่อวันก่อนโบเมลดามาโปรโมทเพลงโดยที่มี full support จากแฟนคลับทางแฟนหนุ่มอเล็กธีรเดชเองก็มาให้กำลังใจด้วย นักข่าวเลยถามอเล็กว่าฟังเพลงไปกี่รอบแล้วเพลงเป็นอย่างไรบ้างอเล็กบอกว่าฟังเพลงมาเป็นสิบรอบแล้วแฟนผมน่ารักครับทุกคนสามารถรับชมมิวสิกวิดีโอได้ที่ YouTube ช่อง ซี สาม Thailand Music ชื่อเพลงแฟนผมน่ารักคิวบอลเมลดาฟี
Lipta.